ครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
วันศุกร์เขาจะละหมาดบอกว่าถ้าเรื่องมากถ้าเรื่องมากถ้าเอาหลักศาสนามามาขัดกับข้อบังคับของบริษัทเขาบอกเชิญคุณออกไปที่อื่นฉะนั้นแล้วคนที่จบการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษามุสลิมถึงเข้ากับคนไทยไม่ได้อ้างว่าตัวเองไม่มีงาน
ครับ อืม
สุดท้ายท้ายสุดเขาก็เรียกร้องคนรุ่นหลังๆกลับมาว่าต้องมาโรงเรียนในในเรื่องของ ศาสนาอย่างเดียวมิติของศาสนาอย่างเดียวซึ่งไม่ต้องจำเป็นต้องไปเรียนการจัดการเอกสังคมเอกว่าไม่จำเป็นเขาเลยเป็นเรื่องการบันดาลให้เด็กมุสลิมจะต้องเรียน
อืม
อนุบาลคือตาริกาเป็น
ครับ
ศาสนาล้วน
ครับ
ปเนาะประถมก็ศาสนาล้วน
ครับ
ปเนาะมัธยมก็ศาสนาล้วนมหาวิทยาลัยก็มีมหาวิทยาลัยที่สอนศาสนาล้วนเขาจะเรียนจากอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยเป็นเรื่องของศาสนาล้วนๆทั้งหมดเลย
ครับ ครับ แล้วเรียนศาสนาแล้วจบแล้วไปทำอะไรฮะ
ก็
ถ้ายึดสมมุติว่ายึดประเทศไทยไม่ได้แล้วพวกนี้มันจะไปทำงานอะไรได้ถ้าเรียนศาสนาอย่างเดียวก็เหมือนนักพรตนักบวชของไทยที่เป็นพระอ่าเป็นเณรเป็นพระท่านก็ไปตามทางสายธรรมะแต่อิสลามนี่จะเอาไปทำอะไรในเมื่อถ้ายึดประเทศไทยไม่ได้แล้วจำนวนประชากรก็ไม่ได้มากแล้วคนไทยก็ต่อต้านสุดท้ายพวกนี้จะกลายเป็นส่วนเกินของสังคมไหมครับพูดไทยก็ไม่ได้
นี่ไง ก็ เขาจะมีความรู้เฉพาะเรื่องศาสนาคือการวางแผนยุทธศาสตร์ของเขาที่จะบรรจุครูเข้าไปในโรงเรียนพวกนี้เขาเตรียมการนะ
อืม ก็แสดงว่าที่ทำทั้งหมดก็คือการยึดประเทศไทยและใช้บุคลากรอิสลามเหล่านี้เผยแผ่ศาสนาเผยแพร่ศาสนา
ใช่
แล้วก็เอาความเป็นอิสลามเข้าไปอยู่ในทุกโรงเรียนทุกชุมชน ก็คือเตรียมการยึดประเทศไทย